ผมเลวขนาดนี้เหรอผมค้ายาบ้าเหรอผมปล้นธนาคารผมปล้นร้านทองเหรอ หมอเอื้องผมโดนจับอยู่ที่เนี่ย ผมต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัวอยู่อ่ะ หมอเอื้องเขาจะจับผมไปส่งที่ปปปสามนะที่กรุงเทพนะ
ให้ญาติ
แล้วทีนี้ผมรับรองเงินเดือนผมผมรับบำนาญอยู่ที่โคราชนี่นะ อย่างนั้นผมขออนุญาตท่านตำรวจไปขอใบรับรองที่สปกได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างที่เราควบคุมตัว
คือตอนนี้ยังอยู่พึ่งในในข้อมูลตัวยังไม่ทำบันทึกยังไม่อะไรเลยเดี๋ยวในขั้นตอนในการ
ให้ญาติให้ญาติยังมีเวลาเยอะครับพี่
ให้อ่า
เดี๋ยวผมโทรหาญาติผม
อ่า
ฮะ
ในขั้นตอนกรรมการเดี๋ยวค่อยค่อยหากันตอนนี้เดี๋ยวเอา
เรื่องเขาคุมผมหมดแล้วตำรวจสอบสวนกลางคุมผมหมดแล้วท่านผู้กำกับ เก่งเหรอ
ครับ
ถ้าผู้กำกับเก่งเขาไปบอกแล้วว่าเราก็ข้อออกหมายจับเนื่องจากผมมีพฤติการหลบหนีผมไม่ได้ไปไหนผมไม่เคย แต่ไม่รู้หมายออกมาแล้วทางผู้กำกับก็เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็ต้องร้องกับทางตำรวจอยู่แล้วว่าว่าพฤติการกลั่นแกล้งผม อ่ะคุยเลยอ่ะหมอเรื่องคุยเขาญาติผมจะให้คุยได้ไหม คุยกับตำรวจ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเพราะเดี๋ยวตอนนี้ค่อย
เขาเดี๋ยวเขาเขาบอกเดี๋ยวเขาให้คุยแล้วกัน
ค่อยคุยในขั้น
อันนี้
ค่อยคุยแล้ว
ตอนอื่น
ญาติใช่ไหมญาติใช่ไหม
อืม
อันนี้เขารู้จักกันครับ
เอาจากกันอ่า
เขาก็ต้องเขาออกหมายจับผมแล้วเนี่ยออกมาเต็มเลยมีปปทมามีปปชมามี มีเพจอีจันมา มี เนชั่นมีฮะ
โอเคโอเคเดี๋ยว
มีช่องเจ็ดมามีทุกอย่างหมดเลยครับครับครับเขาเขาเขาอนุญาตแค่นี้นะหมอเอื้อง
เอาเอาคุยเท่าที่จำเป็นก่อนพี่คุยเท่าที่จำเป็นนะ อ่าเขาคุยเท่าที่จำเป็นก่อนยังไม่เสร็จกระบวนการจับยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะไม่ได้ทำแค่แค่ควบคุมตัวมาเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า ไม่ผมอยากหาหลักทรัพย์ประกันตัวผมก่อนไง
มีเวลา มีเวลาเยอะ
ยังมีเวลาตอนนี้ต้อง
มีเวลาเยอะ
อ๋อ
ทำบันทึกต้อง
มีเวลา
ครับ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 
ทำอะไรอีกอ่า
เอาเอาทำคันให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยว
ครับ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 
ก็คือ คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะอ่า
อ๋อครับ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 
ให้มันเสร็จขั้นตอนก่อนในการประกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หมอเอื้องแค่นี้ก่อนหมอเอื้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะว่าผมไม่ให้ความร่วมมือเขานะนะ เราเราเดี๋ยวก่อนนะฮะ ผมเอารถคันนี้ ไปเอาเงินออกประกันตัวตัวเองได้ถูกไหมถ้าถ้า ผมถามสิทธิ์ผมแล้วนะใบรับรองเงินเดือนผมบำนาญเนี่ยใช้ค้ำประกันตัวผมต้องหาได้ไหม
ตอนนี้มันอยู่ที่ดุล
พี่พี่บอกผมได้ไหมครับ
มันอยู่ที่ดุลเจ้าของคดีว่าเขาจะเขาจะเชื่อถือหลักทรัพย์อะไรตอนนี้ต้องเจ้าของคดีเป็นสิทธิ์ของเจ้าของคดีเขาเขาจะให้วงเงินเงินสด
ผมร้องเรียนเจรตำรวจได้ไหมเนี่ยว่าผมว่ามีพฤติกรรมหลบหนีที่กล่าวหาผมอย่างเงี้ยครับเป็นการกลั่นแกล้งประชาชนได้ไหม
หรืออะไร อ่าอ่าเดี๋ยวก่อนในในขั้นตอนเนี้ยเดี๋ยวก่อนตอนเนี้ย
คุณมีสิทธิ์อยู่แล้วเรามีสิทธิ์
คือคือยังไม่เคยเชิญผมเลยอันนี้ผมผมพูดผมพูดแบบผมพูดแบบบิงบอลเนาะ
อ่าเดี๋ยว มันมี
ผมไม่มีพฤติกรรมที่อะไรเลยนะ
มันมีเงื่อนไขมันมีเงื่อนไขของคดีอยู่อ่า
ผมเป็นประชาชน แล้วผมไม่เคยหนีไปไหน
อ่า
ผมอยู่ที่นี่ตลอดผมไม่เคยว่าหลบไปนู่นหลบไปนี่ไปอนาธรรมผิดกฎหมาย ผมเรียนทุกท่านอย่างนี้นะครับผมเรียนวิงบอลด้วยนะครับ
อ่า
แล้ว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  ผมขออนุญาตคุยกับสื่อไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขั้นตอนเดี๋ยวให้โอกาสคุยแต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวขั้นตอนให้มันเสร็จก่อนอ่า
ผมจะคุยกับ ผมจะคุยกับคุณจันหน่อยว่า ทำอย่างนี้มีความสุขพ่อ
อย่าไป
ประเทศไทย
ใจเย็นนะใจเย็นเออ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าอย่าไปพาดพิง
มันมัน
คือ
คนอื่นอย่าพาดพิง
อีกหลายขั้นตอนนะ
เราอะตอนนี้มีแค่ว่าเป็นหมายจับเราก็ต้องต่อ
ผมพูดว่าทำอย่างนี้มีความสุข
เราก็ต่อสู้คดีกันไปนะโอกาสที่ว่าเราจะผิดไม่ผิดยังศาลยังไม่ตัดสินเข้าใจไหมยังมีโอกาสที่จะสู้คดี อันนี้เป็นจุด
ไม่เป็นไรครับวันนี้ผม
จุดเริ่มต้นอ่ะ
ผมขออนุญาตพูดนะครับ
โอเค
ผมพูดได้ไหมครับท่านท่านครับผมขออนุญาตท่านพูดได้ไหม
คือก็แล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาต
คุณชัยวัฒน์
อย่าอย่าไปพาดพิง
เดี๋ยวใจเย็นพี่
อ่าอย่า
อย่าไปพาดพิง
ใจเย็นพี่
ไปก้าว
คนอื่น
ใจเย็น
ถ้าไปก้าวล่วงคนอื่นเดี๋ยว
พี่ไม่เป็นผมพี่ไม่รู้หรอว่าเป็นไง ผมผม
ใจเย็น
ผมเลวขนาดนี้เหรอผมค้ายาบ้าเหรอผมปล้นธนาคารผมปล้นร้านทองเหรอ
พี่ผมเอาไปไปขึ้นขึ้นรถตู้ก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวพี่สงบสติอารมณ์
แมทพร้อม
ครับพี่
พี่
ใจเย็นใจเย็น
ลูกชายผมจะบวชวันที่หกนี้เขาจบวิศวะจุฬาเบียเอง
เอา ไปตรวจที่บ้านพร้อมกัน
พี่ให้เอาอย่างนี้ใช่ไหม
ได้
พี่พี่สงบสติอารมณ์จะได้ไม่ต้องไม่ต้องควบคุมตัวกันแบบอันนั้นให้เกียรติกันนะพี่นะ
ใจเย็นใจเย็น
เออจะได้ควบคุมตัวไปอย่าง
อ่าพี่ ในรถมีปืนมีอะไรไหมมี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 ดปอกมีหม้อปอกปอกทุเรียนอย่างเดียวนะ
มีมีดมีมีด
มีดอยู่ตรงไหนมีดจะได้
อ่ะ ได้ได้ไปได้ได้เราจะได้ไป
สบายใจไป จะได้ จะได้เคลียร์เคลียร์รถเคลียร์ที่
มันจะรีบดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคุณเจนอ่า
ผมรู้จักท่านนะไม่รู้จักท่านแต่ว่ามีคนรู้จักท่านอยู่แต่ผมอยากรู้ว่า
โอเคโอเค
อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตผม
มาเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆทีละขั้นตอนใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวรอเดี๋ยวขึ้น อ่ะ ดูข้าวก่อนนะ ดูข้าวดูเกี๊ยวดูอะไรก่อนเดี๋ยวขึ้นรถตู้ไปเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าของมีค่าอยู่กับพี่แล้วนะกระเป๋านะโอเค เดี๋ยวให้นี่ให้ตำรวจ ใจเย็นพี่